หัวข้อต่อไปจะเป็นการอธิบายการพิมพ์รายงาน นำส่งเงินสมทบประกันสังคมหรือสปส หนึ่งขีดหนึ่งศูนย์ นะคะ ซึ่ง ตัวนี้เราจะมาที่ Search Menu นะคะ แล้วก็พิมพ์รหัส ซึ่งรหัสของรายงานนำส่งเงินสมทบประกันสังคมนะคะ ก็จะคือ P S O C P สอง นะคะ เสร็จแล้วกดค้นหาค่ะ ก็จะขึ้นหน้าต่างรายละเอียดการนำส่งเงินสมทบประกันสังคมหรือสปสนะคะ ซึ่งเราก็จะมาระบุเดือนปีที่ต้องการพิมพ์รายงานนะคะ เป็นเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นะคะ วันที่นำส่งเราก็จะ ระบุเป็นวันที่ ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สาม สองห้าห้าแปด นะคะ แสดงผู้ ลงนามประกันสังคมหนึ่งนะคะ แล้วก็กดโอเคค่ะ อันนี้เราก็กดโอเคข้ามไปเลยนะคะ โปรแกรมก็จะ ให้ เราเลือกว่าจะออกเป็นไฟล์อะไรนะคะ เราเลือกตรงนี้ค่ะ ออกเป็นไฟล์ชนิด เลือก อาร์ อี พี ตัวนี้นะคะ แล้วก็ถ้าหากเราจะไปเลือก ไดรฟ์ที่เราจะเอาข้อมูลไปเก็บนะคะ เราก็ เลือกกล่องสี่เหลี่ยมข้างๆนี่ค่ะ ซึ่ง ถ้าหากเราต้องการเปลี่ยนเราก็จะมากดตรงนี้นะคะ คือเปลี่ยน Directory แต่ตอนนี้เรายังไม่เปลี่ยนนะคะ เราก็กด back ออกกลับไปค่ะ แต่แล้วก็กด print ค่ะ หรือ เอฟ สิบ ค่ะ รอสักครู่นะคะ โปรแกรมกำลังรันข้อมูลมาให้ค่ะ นี่ค่ะ อันนี้คือข้อมูลการนำส่งเงินประกันสังคมของเดือน กุมภาพันธ์นะคะ รวมทั้งหมด สองพันสองร้อยห้าสิบ บาทค่ะ ถ้าเสร็จแล้วดูเสร็จแล้วหรือว่าพิมพ์เสร็จแล้วเราก็ Escape ออกค่ะ เสร็จแล้วค่ะ